นัดต่อไปของสโมสรราพิดบูคาเรสต์ที่พรพรรณเกิดปราชญ์อยู่ในนั้นนะคะ ถือเป็นนัดสำคัญมาก ถ้าชนะเข้ารอบ 8 ทีมเลยนะคะ ต้องเท้าความก่อนนะคะ ตั้งแต่กัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์ของเราไปอยู่ในสังกัดราพิดบูคาเรสต์ยังไม่ได้แข่งของลีกโรมาเนียเลยนะคะทุกคน ประเดิมรายการแรกนะคะ นั่นก็คือรายการใหญ่ของทวีปยุโรป นั่นก็คือ CEV European Challenge ครับ นัดที่แล้วนะคะ สโมสรราพิดบูคาเรสต์ไปเยือน AJM นะคะ ถึงโปรตุเกสเลย การถ่ายทอดสดณเวลานั้นนะคะ ถ่ายทอดสดทางช่องทางของโปรตุเกส แต่ครั้งนี้ค่ะ เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง สโมสรราพิดบูคาเรสต์จะเป็นเจ้าบ้านนะคะ โดย AJM จะมาเยือนถึงที่ นัดที่แล้วราพิดบูคาเรสต์ไปเยือน AJM แบบดุเดือดมาก พรพรรณเกิดปราชญ์เซตเตอร์ชาวไทยของเรานะคะ ได้ลงไปเซตสวยๆ ให้กับเพื่อนร่วมทีม แข่งกันดุเดือดมากค่ะถึง 5 เซต ทั้งนี้ราพิดบูคาเรสต์แพ้ให้ AJM นะคะ ด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างของวอลเลย์บอลด้วย การที่เราไปเยือนเขาด้วยนะคะ และที่สำคัญกัปตันพรพรรณเกิดปราชญ์ได้ลงไปครั้งแรก และตัวบุกตัวตบของราพิดบูคาเรสต์ที่ไปคว้าตัวมาจากต่างประเทศนะคะ ยังไม่มีใครได้ลง พูดง่าย ๆ สั้น ๆ เลยนะคะ ว่านัดที่แล้วที่ราพิดบูคาเรสต์ไปเยือน AJM FC Porto เป็นการทดลองเซตเตอร์ อย่างพรพรรณเกิดปราชญ์เท่านั้น โอ้โห ขนาดแค่ลองนัดแรกนะคะเนี่ย ยังแข่งไปถึง 5 เซตเลย ครั้งนี้ราพิดบูคาเรสต์เป็นเจ้าบ้าน AJM มาเยือน กัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์ลงสลับกับลีดายองที่สำคัญตัวตบตัวบุกที่ได้ไปคว้าตัวมานะคะ ที่ทางสโมสรราพิดบูคาเรสต์ได้ไปคว้าตัวมา นัดนี้เป็นนัดสำคัญเล่นในเจ้าบ้าน และได้ลงเต็ม steam ครบองค์ของราพิดบูคาเรสต์แน่นอน นัดนี้ถือเป็นนัดสำคัญมากนะคะ ถ้าราพิดบูคาเรสต์ชนะ AJM ได้ เข้ารอบ 8 ทีม final ของรายการ European Challenge Cup Women ทันที การแข่งขันรอบนี้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยดูได้ง่ายสะดวกมากที่สุดในโลก คู่ต่อสู้อย่าง AJM FC Porto ต้องบอกว่าดุเดือดนะคะ ตัวผู้เล่นค่อนข้างเข้าขากันได้แบบอย่างลงตัวมากในทีมของเขานะ พอชนะราพิดบูคาเรสต์พอได้แต้มไปแต่ละแต้มนะคะ AJM ก็คือโหดเลย ดุเดือดทันที รอดูครั้งนี้ค่ะ เจ้าบ้านจะดุเดือดแค่ไหน กองเชียร์ราพิดบูคาเรสต์จะดุเดือดแค่ไหน เอาสิ มาค่ะ มาบอกข่าวดีกันนะคะสำหรับรายการ CEV Volleyball Challenge Cup 2023 นะคะ สโมสรราพิดบูคาเรสต์พบ AJM FC Porto นะคะ นัดนี้สโมสรราพิดบูคาเรสต์เป็นเจ้าบ้าน AJM FC Porto มาเยือนนะคะ การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นวันพุธที่ 18 มกราคม 2566 นะคะ แข่งเวลาในประเทศไทย 22 นาฬิกาหรือว่า 4 ทุ่มตรงค่ะ ข่าวดียิ่งไปกว่านั้นนะคะ ทางสโมสรราปิดบูคาเรสต์ได้โพสต์แล้วนะคะว่าครั้งนี้ทาง Facebook วอลเล่รับผิดนะคะ จะรับหน้าที่ถ่ายทอดสดเองเลยค่ะ Facebook ของสโมสรราปิดบูคาเรสต์ช่องนี้นะคะ ติ้งมาบอกแล้วนะคะ วันพุธที่ 18 นี้ห้ามพลาดนะคะ กับรายการ CEV Volleyball Challenge Cup 2023 Rapid Bucharest พบ AJM นัดที่แล้วเราไปเยือนเขาดุเดือดมาก เขาดุเดือดใส่เรามากค่ะ ส่วนเราก็ดุเดือดใส่กันเองค่ะ รอบนี้นะคะ เราจะดุเดือดใส่ AJM โดยที่ไม่ดุเดือดใส่กันเองแล้วนะคะ และรอบนี้ตัวตบที่สโมสร Rapid Bucharest ไปคว้าตัวมาได้ลงทุกคนนะคะ รอรับชมความดุเดือดของคู่นี้ได้เลย เฮ้ยแอดว่าเดือดจริงๆ คือรอบที่แล้วก็คือโอ้โห สนุกมากเดือดมาก แค่รายการแรกไม่ใช่รายการของลีกโรมาเนียด้วยนะคะ เป็นรายการใหญ่ขนาดนี้โอ้โหดุเดือดขนาดนี้ พรพรรณ เกิดปราชญ์กัปตันของเราต้องมีสติและใจเย็นในการจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมแต่ละคนอย่างดีมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ของเรานะคะ ให้นำชัยชนะครั้งนี้มาให้ได้เพื่อเข้าสู่รอบ final 8 ทีม รอบนี้ถ่ายทอดสดไม่ดึกนะคะ 22 นาฬิกาหรือว่า 4 ทุ่มตรงของวันพุธที่ 18 มกราคมนี้นะคะ ใครจะรอดูเป็นเพื่อนแอดบ้าง แล้วครั้งนี้ราปิดบูคาเรสต์จะชนะโดยการเข้ารอบ 8 ทีม final ได้หรือไม่ อยู่ที่แฟนๆวอลเลย์บอลกองเชียร์ของไทยนะคะ ส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์มาเยอะๆ ให้กัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ของพวกเราด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด thanks รูปหัวใจหรือกดขอบคุณใต้คลิปเพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปนะคะ และถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยลีกต่างประเทศด้วยค่ะ